สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับนางเอกสาวชาวจีน ที่น่ารักขี้เล่นและมีเสน่ห์มากอีกคนหนึ่ง เธอคือไป๋ลู่ ก่อนอื่นเลยขอพูดถึงความรู้สึกส่วนตัวแล้วก็รู้จักเธอจากเรื่องไหนก่อนละกันนะครับ ต้องบอกว่าแอดมินน่ะรู้จักเธอจากเรื่องเจ้าเหยาจอมมารโลกต้องจำ ที่ตอนนั้นแสดงคู่กับสวีข่าย โดยส่วนตัวแล้วแอดชอบดูซีรีส์จีนแนวย้อนยุคอยู่แล้ว แต่พอได้ดูไป๋ลู่แสดงคู่กับสวีข่ายด้วย ต้องบอกเลยว่าอินมาก คือมันสนุกจริงๆครับเรื่องนี้ ถึงขั้นต้องแนะนำเรื่องเจ้าเหยาให้แม่ดูอะ <laughs> แล้วล่าสุดที่แอดได้ดูก็คือเรื่อง till the end of the moon นะครับ จันทราอัสดง ที่ไป๋ลู่แสดงคู่กับหลัวอินซี่ คือบอกเลยว่าเรื่องนี้น้ำตาแตก คือมันอัดอั้นตันใจครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไง คือมันดีอ่ะ มันดีมาก ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูครับ มาพูดถึงประวัติแล้วก็ผลงานของเธอสักหน่อยครับ ไป๋ลู่ หรือชื่อจริงคือไปเหมิงหยาน เป็นนักแสดงและนางแบบชาวจีน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ที่เมืองฉางโจว มณฑลเจียงซูประเทศจีน เธอมีความสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงที่ชอบคือน้องแมวนั่นเอง ในปี สองพันสิบสอง นะครับ ไป๋ลู่เคยเข้าร่วมในการออดิชั่นที่ต่างประเทศของค่าย เอส เอ็ม Entertainment แต่เธอไม่ผ่านการคัดเลือก เธอจึงผันตัวเองอะไปเป็นนางแบบ จนกระทั่งในปี สองพันสิบห้า ไป๋ลู่ได้เข้าร่วมในภาพยนตร์สั้น ชุดที่ผลิตโดยสตูดิโอแคททีนะครับ แล้วก็ได้แสดงในมิวสิกวิดีโอเพลงหลิวเหยียน ส่วนในปี สองพันสิบหก นะครับ ไป๋ลู่ได้เซ็นสัญญากับค่ายหวนยูฟิล์ม ในเครือบริษัทเดียวกับสวีข่ายนั่นเอง จากนั้นเธอก็ได้แสดงในละครโทรทัศน์เรื่องแรกชื่อว่าเจ้าเกอ โดยเล่นเป็นสตรีผู้สูงศักดิ์ และมีผลงานทางการแสดงออกมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งแนวย้อนยุคและแนวปัจจุบัน และนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆของเธอครับ ด้วยบุคลิกที่สวย เท่ และก็ขี้เล่น แถมยังเต้นได้ทุกที่ของเธอ ก็ด้วยภาพลักษณ์เท่ๆของเธอนะครับ เธอจึงได้ถ่ายแบบออกแนวเท่ๆอยู่บ่อยครั้ง แต่ตัวจริงของเธอนะเป็นคนน่ารัก แล้วก็ take care แฟนคลับดีมากๆ ทำให้มีแฟนคลับมากมายโดยเฉพาะชาวไทย จริงๆ เธอมีผลงานทางการแสดงละครมากมาย ทั้งแนวย้อนยุคและก็แนวปัจจุบัน แต่เรื่องที่แอดอยากแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูนะครับ ให้ดูเลยก็จะมีเรื่อง เจ้าเหยา จอมมารโลกต้องจำ แล้วก็ทุกชาติภพกระดูกงดงาม จะมีทั้งภาคอดีตแล้วก็ภาคปัจจุบันนะครับ อีกทั้งยังมีเรื่องที่อยากให้ดูจริงๆเลยก็คือ จันทราอัสดงครับ เป็นไงกันบ้างครับที่ได้ฟังประวัติและผลงานของเธอไป ส่วนตัวแล้วแอดชอบดูเธอแสดงนะ และซีรีส์เรื่องล่าสุดที่กำลัง on air อยู่ก็คือเรื่อง OnlyforLove จีบให้วุ่นลงทุนด้วยรัก เป็นแนวปัจจุบันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหน มีความคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ครั้งหน้าใครอยากฟังแอดเล่าประวัติใครอีก ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ